สวัสดีค่ะดิฉันปณิธิเกตประดิษฐ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพาไปดูปัญหาน้ำท่วมของจังหวัดระนองกันนะคะปาค่ะเราไปดูชาวบ้านกันนะคะ ว่าเขาเดือดร้อนกันยังไงที่นี่ เชิญค่ะ
นี่ดูสิครับบ้านผมน้ำท่วม เห็นไหมเห็นไหมรัฐบาลไม่มาช่วยเลยสสอะไรไม่เห็นหน้าเลย ไหนไหนสสไหนเรียกมาดิไหนผมเป็นเด็กนะ
น้ำท่วม บ้านผมหมดแล้ว ช่วยผมด้วย
ที่ปากดำเนี่ยต้องมาอาศัยบ้านเขาอยู่เนี่ยน้ำท่วมเข้าไปบ้านไม่ได้ ปากดำหวัดดีแล้วหวัดดีหวัดดีเนี่ยหวัดดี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 
นะคะเราก็ได้เห็นปัญหาการน้ำท่วมของประเทศไทยแล้วนะคะ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นของส่วนหนึ่งของประเทศไทยค่ะคืออยู่ในจังหวัดระนองนะคะ ขอบคุณค่ะปณิธิรายงานค่ะค่ะ